สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ไก่กระเทียมน้ำผึ้งต๊อกปกกิค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีอกไก่ลอกหนังค่ะ กระเทียม เนยสด แป้งทอดกรอบ แล้วก็ต๊อกปกกิค่ะ ก่อนจะไปเริ่มทำกันนะคะ อย่าลืมไปกดติดตาม Facebook พี่ขวดเข้าครัวเพื่อจะได้พูดคุยกันได้นะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากการสับกระเทียมกันก่อนนะคะ ปริมาณนี่ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบทานกระเทียมเยอะๆก็ใส่เยอะได้ค่ะ ใครไม่ชอบกลิ่นกระเทียมก็ใส่นิดเดียวหรือว่าจริงๆแล้วถ้าจะไม่ใส่เลยก็ได้เพียงแต่ว่าความหอมมันก็จะลดน้อยลงนะคะ เราจะสับแค่หยาบๆประมาณนี้ก็พอนะคะ คราวนี้เราก็มาหั่นไก่กันนะคะ โรยเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ลูบๆเขาให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราเตรียมถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ นำไก่ที่เราคลุกเกลือแล้วก็พริกไทยไว้เนี่ยนะคะ ใส่ลงได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราเทแป้งทอดกรอบนะคะ ค่อยๆทยอยเทลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเขาได้เลยค่ะ เขย่าเขย่าเขาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แป้งเคลือบไก่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ นำไก่ลงจี่ได้เลยนะคะ วันนี้ไก่ที่เราใช้นี่ก็คือ1อกนะคะ ก็จะทำทานได้ที่หนึ่งพอดีค่ะ พอดูว่าไก่เริ่มสุกนะคะ ก็ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ พอดูว่าไก่ใกล้ๆจะสุกทั้งหมดแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเขี่ยๆมาไว้ฝั่งนึงเนาะ แล้วก็แบ่งที่ไว้นิดนึงนะคะ ให้เรานำต๊อกใส่ลงได้เลยค่ะ ปริมาณต๊อกนี่ตามความชอบนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครซื้อเป็นแบบต๊อกชิ้นใหญ่ก็หั่นครึ่งก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พอดีต๊อกของเราเป็นแบบชิ้นเล็กนะคะ ก็ทานได้เลยแบบนี้ไม่ต้องหั่นเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่เนยลงไปได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ใส่กระเทียมตามลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำการปรุงรสกันค่ะ เราจะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชู 1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่กระเทียมน้ำผึ้งใส่ต๊อกบกกิเกาหลีนะคะ โรยงาขาวสักหน่อยนึงนะคะ อร่อยมากๆ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ